สวัสดีค่ะน้ำเองค่ะ วันนี้น้ำมีเรื่องราวดีๆ จะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ค่ะ ต้องบอกกันเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้นะคะ แม่ของน้ำมีอาการปวดเข่าค่ะ สาเหตุเนื่องมาจากการยืนผัดกับข้าวเป็นเวลานาน และอายุที่มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนมีคุณลุงที่รู้จักคนหนึ่งค่ะ ได้แนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวหนึ่งมานะคะ ตัวนี้ค่ะ มีชื่อว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร OMi Collagen ค่ะ ด้วยความที่ว่าเขาผลิตมาเป็นแบบผงนะคะ เขาสามารถนำไปผสมกับอาหารเครื่องดื่ม โดยที่จะไม่ทำให้รสชาติของเครื่องดื่มและอาหารของเราเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ น้ำก็ได้นำไปผสมกับโยเกิร์ตให้แม่ทานดูนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คืออาการปวดเข่านะคะ ลดลงค่ะ และสาเหตุที่เราต้องทานคอลลาเจนนะคะ ด้วยอายุที่มากขึ้น ร่างกายของเราสามารถผลิตคอลลาเจนได้น้อยลง และคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ จะไปช่วยลดอาการปวดเข่า เสริมสร้างความแข็งแรงให้เส้นผม เล็บและฟันของเราค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ